สวัสดีเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับ วันนี้จะมาทำคะแนน อีเวนต์ฉันปะทะฉันนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะสั้นที่สุดแล้วครับ ก็คือผมจะตัดเอาแค่ตอนแรกแล้วค่อยไปถ่ายตอนสุดท้าย เพราะว่ามันจะกระตุกเกินไปนะครับผม นะ สมบัติที่ใช้ก็เซตนี้นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ดีกว่า ผมว่าไม่เข้าเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า นะครับผม ส่วนพัดก็จะเป็นทำไมไม่กดอันนี้ให้ดูตั้งแต่แรกเลย จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เซตนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม เซตนี้เป็นเซต อะไรนะ แก้ดานนะครับผม อันนี้เก็บเหรียญ อันนี้ก็เก็บเหรียญ อันนี้เซตทำคะแนนโบราณโบราณนะครับผม เก็บเหรียญนะครับผม แก้ดาน ทำคะแนนกากาก และเก็บเหรียญ เก็บเหรียญนะครับผม อ่า ท่านก็ ผมขอเริ่มเลยนะครับผม ด่านแรก เมื่อจบด่านแรกเราก็จะตัดไป สองด่านสุดท้ายนะครับผม สองด่านแรกแล้วก็สองด่านสุดท้ายนะครับผม หนึ่ง สอง สาม กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ เล่นเพลินไปหน่อยก็เลยเข้ามาในด่านแรกได้ นิดนึงนะครับผม ก็ทำการไม้แรกชนหนึ่งทีครับ ไม้สองชนหนึ่งที แล้วก็ทำการ ทำลายไปเรียบร้อยแล้วครับ ด่านนี้นะครับ ไม่ต้องงกมากครับ เดี๋ยวตกหลุมไม่รู้ด้วยนะครับ จบไปแล้วครับ ดูสิได้กี่แต้ม กี่คะแนนนะครับผม สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับผม ทำลายสถิติเก่าไปด้วยนะครับผม อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกทุกท่าน ขอให้ทุกๆท่านทำภารกิจทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม อ่า ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจนะครับผม ใครกิน พยายามกินเจให้ได้เยอะๆนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ